สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนช่างครับผมวันนี้ครับ ทีมงานประตูรั้วรีโมทเชียงรายครับ ออกแบบประตูบานโค้งครับผม ตัวนี้ใช้เฟรมสองคูณสองครับ เดินปิดบานด้วย เมทัลชีทครับผมใช้มอเตอร์ เอ ซี ครับ ความกว้างของบานนะครับที่กำหนดอยู่ในตอนนี้นะฮะ เมตร สี่เซน ระยะโค้งจะกว้างนิดนึงครับแต่ก็ปรับ ปรับระยะโค้ง ตามองศาให้ได้ครับมันก็จะมันก็จะวิ่งไม่ตก รางนะฮะ ตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังตั้ง เดินเฟืองขับบานครับ ถ้าตัวไหนมันเวลามันมีองศาชนกันเราก็ต้อง ปาดแต่งนะครับ ประตูบานนี้เราติดตั้งอยู่ที่บ้านดอนแก้วครับอำเภอเวียงชัยนะครับ ตัวนี้เรามาทำหน้างานเลยนะครับตั้ง บานตั้งองศาอะไรหน้างานไปเลยนะครับผม ไม่ได้ทำสำเร็จมา ครับ ยิงแผ่นยิงหน้างานเลยครับตัวนี้ใช้แผ่น เมทัลชีทลอนสีดำด้านครับ ครับ สนใจคำปรึกษาครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก ครับช่างเดี่ยวครับเช่นเคย ครับนี่คือเบื้องหลังครับ ครับผม